เมื่อเขามี roommate เป็นสาวสวยสุดน่ารัก body ขยี้ใจแบบสุดๆ ทำให้เขาอยากจะมีอะไรกับเธอแทบใจจะขาด แถมเขายังได้พบกับสาวสวย โอ้โหใหญ่จัง body แน่นอกต้องยกออก เข้ามาสนิทใกล้ชิดแบบแนบแน่นแนบแน่น งานนี้พ่อหนุ่ม virgin ของเราจะได้แอ้มใครสักคนบ้างหรือเปล่า สวัสดีครับ ชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังสุดทะลึ่งชวนฮาเรื่อง Love Match หนังเปิดตัวที่ห้องของสอง roommate สาวสวยคนนี้เธอมีชื่อว่าอึนฮี ส่วนพี่หื่นคนนี้เขามีชื่อว่าเฮจู พวกเขาเป็น roommate อาศัยอยู่ในห้องเดียวกัน ซึ่งพี่หื่นของเราก็มักจะฉวยโอกาสจับนู่นนี่นั่นตลอด เพราะเขาต้องการจะ featuring กับอึนฮีนั่นเอง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเฮจูพยายามขออึนฮีเป็นแฟนเสมอ แต่อึนฮีก็ปฏิเสธไม่ยอมคบกับเขาสักที โดยให้เหตุผลว่าเฮจูนั้นเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยของเธอ เธอมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์นั้นเป็นเรื่องที่น่าอาย ถ้าเป็นผมผมลาออกจากการเป็นอาจารย์แม่งเลยครับ ในห้องเรียนที่มหาวิทยาลัย ขณะที่อาจารย์เฮจูกำลังจะเริ่มสอนวิชาศิลปะและการถ่ายรูป เขาก็เห็นอึนฮีแอบคุยกระหนุงกระหนิงกับเพื่อนชายในห้องคนหนึ่ง เฮจูก็เกิดความหึงหวงขึ้นมา เขาเลยรีบเช็คชื่อนักเรียน โดยตั้งใจเรียกชื่อของอึนฮีก่อน แต่เธอก็ไม่ได้สนใจ เฮจูก็เลยถามว่าทั้งคู่มัวแต่กระซิบกระซาบอะไรกันอยู่ อึนฮีก็เลยบอกว่าเป็นความลับค่ะ แล้วก็บอกว่าอาจารย์ลืมรูดซิปกางเกง ทำเอาพี่หื่นของเราถึงกับอายเลยทีเดียว หลังเลิกเรียนวันนั้น อึนฮีก็ได้ไปที่ห้องของเพื่อนชายคนนั้น เฮจูที่แอบมองอยู่ในรถก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมาก เลยโทรเข้าไปหาอึนฮี ส่วนเพื่อนชายคนนั้นก็รีบเก็บห้องสร้างภาพลักษณ์อย่างรวดเร็ว เมื่ออึนฮีเข้ามาในห้องก่อนที่เธอจะกดวางสาย ขณะที่ถอดรองเท้าเธอก็เกิดสะดุดนิดหนึ่ง เลยร้องออกมาว่า ทำให้เฮจูเข้าใจว่าทั้งสองคนกำลังทำกิจกรรมเข้าจังหวะกันอยู่ พออึนฮีมานั่งที่เตียงเพื่อนชายก็รีบมาดูอาการเท้าของเธอ อึนฮีก็บอกว่าห้องนี้ร้อนจังเลย เพื่อนชายเลยบอกว่างั้นก็ถอดเสื้อออกสิครับ แล้วเฮจูก็ได้โทรเข้ามาหาเธออีก แต่พออึนฮีหยิบมือถือขึ้นมา แล้วเห็นว่าเป็นสายของเฮจู เธอก็เลยกดวางสายไป แล้วหันไปกุ๊กกิ๊กกับเพื่อนชายต่อ เฮจูจึงรีบกลับมาที่ห้องให้ช่างมาเปลี่ยนลูกบิดประตู พร้อมกับขนข้าวของของอึนฮีออกมาวางข้างนอกห้อง ในขณะจะเข้าด้ายเข้าเข็มกับเพื่อนชาย เฮจูก็ได้ส่งข้อความเข้ามา พออึนฮีอ่านจบ เธอก็โมโห และบอกเพื่อนชายว่าขอตัวกลับก่อนนะ แล้วปล่อยให้เขาคนนั้นลอยเคว้งแต่เพียงคนเดียว งานนี้ก็คงต้องโลกสวยด้วยมือเราแล้วล่ะครับ พออึนฮีกลับมาที่ห้องก็พบข้าวของของตัวเองกองอยู่ แถมยังไม่สามารถไขกุญแจเข้าห้องได้อีก เธอเลยโวยวายเสียงดังลั่น จนเฮจูต้องรีบมาเปิดประตู อึนฮีบอกว่าจะโกรธอะไรนักหนา พวกเราเป็นแค่เพื่อนกัน แล้วเธอก็เดินเข้าไปในห้องเพื่อเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า เฮจูเลยบอกว่าอยากให้อึนฮีเข้าใจว่าเขารู้สึกยังไงกับเธอ แล้วพี่หื่นก็เดินเข้าไปลูบก้นเธอ พร้อมกับบอกว่าเขารักเธอนะ แต่อึนฮีก็ยังคงยืนยันว่าระหว่างเราเป็นได้เพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้น เฮจูเลยบอกว่าเขาอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อน เธอก็เลยบอกว่างั้นเราก็มาเป็นพี่ชายกับน้องสาวแทนละกัน วันต่อมาขณะที่เหล่าอาจารย์หน้าหม้อทั้งหลายกำลังคุยกัน ถึงเรื่องครูสาวคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาสอนที่นี่ ก็ได้มีสาวสวยสุดสะบึมเดินผ่านมา พวกเขาต่างก็อุทานว่าอุตตะสวยจริงๆ แล้วสาวคนนั้นก็เดินเข้ามาสอบถามว่า ขอโทษนะคะ จะติดต่อคนดูแลเรื่องการจัดหางานได้ที่ไหน เธอจะมาสัมภาษณ์งาน เฮจูก็เลยรีบบอกอย่างไวว่าผมเองครับ แล้วเขาก็พาเธอไปที่ห้องทันที ทำเอาเหล่าอาจารย์ต่างอิจฉา เธอบอกว่าเธอชื่อชินเฮ จบจากมหาวิทยาลัยโซลอินเตอร์เนชั่นแนล เธอเพิ่งจะเรียนจบ แต่ก็รักในอาชีพครูมาก เฮจูก็บอกว่าสุดยอดเลยครับ พร้อมกับปรบมือและบอกว่าผ่านอย่างรวดเร็ว เป็นผมผมก็ให้ผ่านครับ คุณสมบัติแน่นซะขนาดนี้ แล้วเฮจูก็บอกให้พรุ่งนี้ลองมานั่งเรียนที่ห้องเพื่อเรียนรู้การสอนก่อน ตอนนั้นก็ได้มีเด็กนักเรียนชายเปิดประตูเข้ามา บอกว่ามีธุระสำคัญจะคุยกับเขา เฮจูก็เลยเบิร์ดกะโหลกไปทีหนึ่ง แล้วก็ไล่นักเรียนคนนั้นออกไป เพราะนาทีนี้จะมีอะไรที่จะสำคัญไปกว่าสาวสวยอีกล่ะครับ ต่อมาเฮจูก็ได้มาบรรยายให้นักศึกษาฟัง โดยชินเฮก็นั่งฟังอยู่ด้วย แต่ด้วยความที่กระโปรงนั้นสั้นๆ ทำเอาเฮจูถึงกับต้องกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่เลยทีเดียว หลังจบการบรรยายชินเฮก็บอกว่าเธอรู้สึกว่าเขาเป็นครูที่ดีมาก แล้วเมื่อเฮจูกลับมาที่ห้องเห็นอึนฮีกำลังนอนอยู่ในสภาพนั้น เฮจูของเราก็ขึ้นสิครับ รีบเปิดเกมบุกทันที แต่สุดท้ายก็อดอีกตามเคย วันต่อมาขณะที่เฮจูกำลังบรรยายการสอนอยู่ เขาก็เกิดเห็นภาพหลอนว่าชินเฮกำลังถอดเสื้อผ้าออก ทำให้เขาถึงกับเก็บอาการไม่อยู่ แล้วหลังหมดคาบเรียนนั้นอยู่ดีๆ ชินเฮก็เปิดประตูเข้ามา สวมวิญญาณแม่เสือสาวบุกเข้ามาหาเฮจู พร้อมกับบอกว่าเธอนั้นต้องการที่จะมี something กับเขา ซึ่งเฮจูก็ตอบตกลงแบบไม่ต้องคิดเลย แต่ความจริงแล้วเขาก็แค่มโนไปเองเท่านั้น จากนั้นเฮจูก็แอบตามดูชินเฮที่ห้องสมุด ก็ได้เห็นกับภาพสุดบาดตาบาดใจ ดูเพลินเสียจนหนังสือตกมาใส่หัวเจ็บตัวเลยทีเดียว ในวันรุ่งขึ้นเฮจูก็แอบตามมาดูชินเฮอีกแล้ว ซึ่งเธอกำลังเล่นโยคะลูกบอลอยู่ พอเฮจูก้มลงไปดูใกล้ๆ เธอก็ตกใจเผลอตบเขาจนกลิ้งสลบไป ชินเฮก็เลยรีบทำการปฐมพยาบาลให้กับเขาด้วยการปั๊มหัวใจทันทีทำให้เฮจูเผลอเอามือไปจับก้นของเธอ งานนี้ก็โดนชุดใหญ่ไฟกระพริบสิครับ แล้วเฮจูก็บ่นกับเธอว่าเธอเกือบฆ่าเพื่อนไปแล้วนะเนี่ย ชินเฮก็เลยขอโทษเขา พอดีเธอตกใจมากไปหน่อย เช้าวันถัดมาเฮจูก็มาหาชินเฮ ก็พบว่าเธอกำลังเล่นโยคะอยู่ แต่ว่าท่าออกกำลังกายของเธอนั้นทำให้เฮจูถึงกับต้องเดินเข้าไปสำรวจใกล้ๆเลยทีเดียว และพอเลิกเล่นโยคะ ชินเฮกับเฮจูก็ได้เดินคุยกัน เธอบอกว่าเธอกำลังลดน้ำหนักอยู่ เฮจูเลยบอกว่าล้อเล่นหรือเปล่าหุ่นดีขนาดนี้ ชินเฮเลยบอกว่าเธอฝันอยากจะเป็นนางแบบมาตั้งแต่เด็ก แล้วเธอก็ขอให้เฮจูช่วยถ่ายรูปให้กับเธอ แน่นอนครับว่าเฮจูก็รีบตบปากรับคำทันที จากนั้นเฮจูก็ถูกผอ.เรียกไปพบ เพราะว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายรูป ผอ.ต้องการให้เขาแนะนำเรื่องการถ่ายภาพ ซึ่งเฮจูก็ยินดีที่จะช่วยเหลือทุกอย่าง แล้วเฮจูก็ขับรถกลับบ้านไปพร้อมกับชินเฮ ระหว่างนั้นโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นมา แต่เธอก็ไม่ยอมรับสาย เฮจูจึงถามว่าทำไมถึงไม่รับ ชินเฮจึงบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งชอบโทรมาตามตื้อเธอ เฮจูเลยบอกว่าเอามานี่ผมรับให้เอง
여보세요.
แล้วเขาก็ใส่ชุดใหญ่
야, 이 변태 사이코 이 질서 없는 새끼야.
บอกว่าอย่าโทรมาหาแฟนของเขาอีก
너 한 번만 더 전 화해봐.
ถ้าไม่อย่างนั้นได้เจอดีแน่ ทำให้ชินเฮแอบประทับใจเขาขึ้นมา จากนั้นเฮจูก็พาชินเฮมาที่ห้องของเขา ทั้งสองนั่งคุยกันอยู่พักหนึ่ง แล้วเฮจูก็บอกให้เธอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าจะได้มาถ่ายรูปกัน ซึ่งเฮจูก็รัวชัตเตอร์แบบไม่ยั้งเลยครับ ถ่ายซะจนชินเฮนั้นเหนื่อยหมดแรงเลยทีเดียว ทั้งคู่ก็เลยออกมานั่งหาอะไรดื่มด้วยกัน เฮจูเล่าว่าเขาเคยมีความรักครั้งแรกแต่ก็อกหัก สาวคนนั้นไม่ยอมรับรักเขาสักที ชินเฮจึงบอกว่าเธอคนนั้นอาจจะไม่ใช่รักแท้ของเขาก็ได้ คุณอาจจะต้องค้นหาต่อไป หลังจากนั้นเฮจูก็เมาปลิ้น จนชินเฮต้องประคองเขาไปส่งที่ห้อง เมื่อถึงห้องเฮจูก็บอกรักชินเฮ แล้วเขาก็พยายามบุกเข้าจู่โจมเธอ ชินเฮที่เห็นว่าเขานั้นเมามากเลยจะขอตัวกลับก่อน เฮจูก็เลยลากเธอมาที่เตียง แล้วบอกว่า virgin นี้ฉันจะมอบให้กับเธอ ชินเฮก็เลยจับเขาล็อกเอาไว้จนสงบลง แล้วคืนนั้นก่อนที่จะกลับ เธอก็ได้จุ๊บเขาเล็กๆ บอกให้รู้ว่ารัก ในวันต่อมาชินเฮก็มาที่บ้านของเฮจู เธอบอกว่าทำซอสหกใส่หน้าอก เฮจูเลยบอกว่าให้เธอไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน พอชินเฮไปอาบน้ำด้วยความหื่นและทะลึ่งเบอร์นี้ เฮจูก็รีบไปแอบดูเธออาบน้ำแบบเต็มเต็มตาเลยทีเดียว พอชินเฮสวมเสื้อคลุมออกมา เฮจูก็ได้บุกเข้าจู่โจมเธออีกครั้ง แล้วครั้งนี้ทั้งคู่ก็ได้ออดออดจักกิ้งแกลดกัน ซึ่งฉากนี้สำหรับเด็กผมไม่แนะนำให้ดูนะครับ เพราะว่ามันหวาดเสียวหวาดเสียว แต่ในจังหวะได้เสียนั่นเอง อึนฮีก็มาเคาะประตูหน้าห้อง เธอได้ยินเสียงร้องดังลอดออกมา แม้ว่าเฮจูจะได้ยิน แต่นาทีนี้เขาก็ไม่ออกไปเปิดแน่นอนครับ อึนฮีก็เลยสับสวิตช์ไฟหน้าห้องลงให้ไฟดับ ทำให้เฮจูต้องเปิดประตูออกมาเพื่อสับสวิตช์ไฟขึ้น แล้วเขาก็รีบกลับเข้ามาภายในห้อง เพื่อจะระเบิดความมันต่อ แต่ปรากฏว่าอึนฮีได้แอบเข้ามาอยู่ในห้องแล้ว จึงทำให้ชินเฮและอึนฮีได้รู้จักกัน เฮจูที่เห็นว่าดึกมากแล้วจึงชวนชินเฮให้นอนค้างคืนที่นี่ก่อน คืนนั้นเขาก็เลยนอนที่โซฟา ส่วนสองสาวก็นอนอยู่บนที่นอน พอสองสาวหลับเท่านั้นแหละครับ เฮจูจอมหื่นก็แอบย่องมาอีกแล้ว อึนฮีที่ตื่นมาเห็นพอดีก็เลยใช้นิ้วพิฆาตจิ้มสวนเข้าไปซะตดแตกเลยครับ เวลาต่อมาอึนฮีก็ได้มาเรียนวิชาโยคะของชินเฮ ระหว่างนั้นเธอก็เริ่มครุ่นคิดและรู้สึกว่ากำลังจะถูกแย่งเฮจูไป เธอจึงได้มาคุยกับเฮจู เพื่อถามว่าเขาไม่ได้รักเธอแล้วหรอ เขาไม่ได้แคร์เธอแล้วใช่ไหม เฮจูบอกว่าพูดแบบนี้ฉันก็เสียใจนะ อึนฮีบอกว่าตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นคนนอกไปแล้ว ตอนนั้นเองคียองเพื่อนชายของเธอก็เดินเข้ามา บอกว่าเรามีเรื่องต้องคุยกัน พอเฮจูเห็นทั้งคู่ใส่เสื้อเหมือนกัน เขาก็อดแซวอึนฮีไม่ได้ ส่วนคียองก็มานั่งปรับทุกข์กับเพื่อนว่า เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับอึนฮี แต่มันก็ไปไม่ถึงไหนเลย เพื่อนก็เลยปลอบใจเขา และบอกว่าอึนฮีอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างก็ได้ ในวันหนึ่งขณะที่เฮจูกำลังเดินมาอย่างเลิงล่า ก็มีไอ้สองนักสืบหาข่าวที่มาจากไหนก็ไม่รู้ มาแอบด้อมด้อมมองมองที่มหาวิทยาลัย แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ จากนั้นเฮจูก็ได้ขับรถพาชินเฮไปเข้ายิมเพื่อออกกำลังกาย ซึ่งแต่ละกระบวนท่านั้นมันก็ช่างขยี้ใจเหลือเกิน จนผมอยากจะไปเข้ายิมออกกำลังกายด้วยคน แล้วทั้งคู่ก็ได้แอบหลบมุมไปออกกำลังกายกันในร่มสองคน โดยที่ไม่รู้ว่าถูกไอ้สองนักสืบหาข่าวนั้นแอบถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ต่อมาผอ.ก็ได้มาปรึกษาเฮจูถึงเรื่องผู้หญิงที่เขาหมายปอง ว่าจะจีบยังไงให้สำเร็จ เฮจูเลยแนะนำว่าต้องทำให้เธอรับรู้ให้ได้ว่าเรารู้สึกพิเศษกับเธอมากจริงๆ ผอ.ก็ชอบอกชอบใจกับสิ่งที่เขาแนะนำ เมื่อเวลาผ่านไปอึนฮีและชินเฮก็ได้มีเวลาพูดคุยสนิทสนมกันมากขึ้น อึนฮีบอกว่าเธอไม่เคยมีเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงมาก่อนเลย และทั้งคู่ก็มานั่งดื่มกินเม้ามอยกันตามประสาสาวๆ วันต่อมาขณะที่ชินเฮกำลังยืนอยู่ริมถนน ผอ.ก็ขับรถผ่านมาเจอ และชวนเธอขึ้นรถบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วย ผอ.บอกกับชินเฮว่าเขาชอบเธอมากจริงๆ แต่ชินเฮก็บอกว่าเธอไม่ได้ชอบเขา ผอ.ก็เลยดึงอารมณ์เศร้าตามที่เฮจูสอนมา แล้วก็ร้องไห้บอกกับเธอว่าแม้เธอจะไม่ได้แคร์เขาเลย แต่เขาก็รักเธอจริงๆ ทำให้ชินเฮเริ่มใจอ่อนลง ส่วนอึนฮีก็ได้มาคุยกับเฮจู เพราะเธอรู้สึกเสียใจที่เขาไม่ได้รักและไม่ได้แคร์เธออีกต่อไปแล้ว เฮจูก็เลยพยายามอธิบายว่ามันไม่ใช่แบบนั้นหรอก เขาก็ยังคงเป็นห่วงเธออยู่เหมือนเดิม เพียงแต่กลัวว่าจะทำให้ชินเฮไม่สบายใจก็เท่านั้น อึนฮีก็เลยบอกว่างั้นหลังจากนี้เราไม่ต้องมาเจอกันอีก เขาก็เลยถามเธอว่าเธอป่วยหรือเปล่า มาแกล้งกันเล่นทำไม แล้วไอ้สองนักสืบก็ได้เอาภาพที่ชินเฮมีอะไรกับเฮจูมาแบล็กเมล แล้วบอกว่าเรื่องนี้จะรู้กันแค่เราสามคนเท่านั้น แต่ชินเฮนั้นก็ดูไม่ได้กลัวมากสักเท่าไหร่ และดูเหมือนว่าไอ้สองตัวนี้จะต้องการให้เธอช่วยทำอะไรบางอย่าง ส่วนทางด้านของผอ.ก็ได้มาปรึกษาเฮจูว่าอยากจะเผด็จศึกสาวที่ชอบต้องทำยังไง เฮจูเลยบอกว่าต้องหาเวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสองแล้วก็จัดการเลยครับ แล้วเฮจูก็เริ่มสอนผอ.ทีละขั้นตอน โดยที่เขาก็ไม่รู้นะครับว่ากำลังสอนให้ผอ.เผด็จศึกแฟนตัวเองอยู่ เย็นวันนั้นขณะที่เฮจูนั่งกินข้าวกับชินเฮ ผอ.ก็ส่งข้อความมาหาเธอตามที่เฮจูสอน พอเขาถามว่าใครส่งข้อความเข้ามา เธอก็บอกว่าเป็นเพื่อนผู้หญิง ในเช้าวันต่อมาเฮจูก็นัดแนะกับผอ.เตรียมแผนการเผด็จศึกสาว ซึ่งเขาก็ได้อาสาจะไปรับสาวคนนั้นให้กับผอ.ครับ แต่พอเขาเดินเข้าไปทักทายก็พบว่าเธอคือชินเฮ จึงทำให้ชินเฮรู้สึกผิดหวังมากที่เฮจูจะมารับเธอไปให้ผอ.ชินเฮเลยบอกว่าต่อไปนี้เธอไม่อยากจะเจอหน้าเขาอีกแล้ว เฮจูก็ได้แต่นิ่งเงียบเพราะรู้สึกสับสนในใจกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น และเขาก็ได้ส่งเธอขึ้นเรือเพื่อไปหาผอ.พร้อมกับบอกว่าขอให้เธอมีความสุข ชินเฮเลยพูดว่าเธอไม่มีทางมีความสุข เพราะสิ่งที่เขาทำนี่แหละ และเธอก็ได้บอกลาเฮจู จากนั้นเธอก็ได้ขึ้นเรือไป แล้วผอ.ก็ได้มาถามเฮจูว่าไปส่งเธอเรียบร้อยแล้วนะ ฉันจะได้ทำตามแผนที่เราได้วางกันเอาไว้ โดยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ผ่านสายตาของสองนักสืบ เฮจูที่รู้สึกแย่มากถึงกับร้องไห้ออกมา เขาจึงโทรไปและบอกว่าเขาขอโทษจริงๆ จากนั้นชินเฮที่กำลังเศร้าก็ได้รับข้อความบางอย่าง เมื่อผอ.ตามไปถึงรีสอร์ท ชินเฮก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไป เธอดูมีความสุข แล้วเธอก็ถอดเสื้อคลุมออก พร้อมกับบอกว่าตามมานะคะ จากนั้นก็พาผอ.ไปแช่ในอ่างน้ำ โดยเธอได้ขอให้เขาเอาผ้าปิดตาเอาไว้ ผอ.ก็ร้องเพลงอย่างมีความสุข เพราะว่าแผนการใกล้จะสำเร็จ แล้วอึนฮีก็ได้เดินลงมาในอ่าง พอผอ.ได้ยินเสียงที่เปลี่ยนไป เขาจึงรีบเปิดผ้าออกดู และถามว่าเธอเป็นใคร จังหวะนั้นเองไอ้สองนักสืบก็รีบถ่ายรูปผอ.กันใหญ่ เพื่อจะได้ข่าวเด็ดๆ ส่วนชินเฮก็ออกมากับเฮจู เขาขอโทษเธอ และบอกว่าทั้งหมดเป็นความผิดของเขาเอง พร้อมกับบอกรักเธอ จากนั้นอึนฮีก็เดินออกมาสมทบ เธอบอกว่าเธอจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เฮจูก็เลยชวนทั้งสองสาวไปหาอะไรกินกัน แล้วหนังก็จบลงด้วยฉากแอคชั่นสุดตระการตาของเฮจู ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง ก็ต้องไปดูในหนังตัวเต็มนะครับ โดยส่วนตัวเมื่อดูจบหนังเรื่องนี้บอกได้คำเดียวเลยครับว่ามันขายความทะลึ่ง ความฮา แล้วก็ฉากแอคชั่นฟาดฟันเป็นหลักจริงๆ แต่ผมก็ชอบชอบ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ ก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปหาสาวๆ มาเป็นเพื่อนเข้ายิมออกกำลังกายก่อน สวัสดีครับ